ใหม่ดาวิกาอวดลุคใหม่สุดต๊าชผมซอยสั้น จิวจมูกก็มา ซุปตาสาวชื่อดังมากความสามารถอีกหนึ่ง จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากใหม่ดาวิกา ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ได้มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก จนกระทั่งมีแฟนคลับติดตามทั้งในและต่างประเทศ และนอกจากเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วแล้ว ก็สามารถติดตามเธอได้ในอินสตาแกรมซึ่งในวันนี้เราจะพาไปส่องเซตภาพสุดต๊าชมาในลุคสายฝอ ที่บอกได้เลยค่ะว่าเราไม่เคยเห็นสาวใหม่ในลุคนี้แน่นอน แถมรอบนี้มีหนีบจิวจมูกสุดเท่ด้วย ซึ่งเป็นการถ่ายแบบอื้อหือลุคนี้เอาไปเลยจ้า10 เต็ม 10